เพิ่มความมันให้สนุกมากขึ้น สนุกมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีว่าดีกว่า สนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่มติเอกฉันท์นะครับให้วีลีกตัดจบซีซั่นนี้ ทีมซิโก้รั้งฝูงแต่ต้องลุ้นผลประชุมอีกรอบ ตัดจบตอนทีมซิโก้นำสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามนะครับประกาศยุติการแข่งขันฟุตบอลวีลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด รวมถึงดิวิชั่นหนึ่งอย่างเป็นทางการแล้วเพื่อเตรียมการแข่งขันซีซั่นต่อไป หลังไวรัสโควิด สิบเก้า ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมได้ยาก ส่วนสรุปทีมคว้าแชมป์นะครับต่างรอบทสรุปอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์ต่อไป ซึ่งณตอนนี้นะครับที่ตัดจบทีมที่นำเป็นจ่าฝูงอยู่ก็คือฮองอัญญาลายของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือชาวไทย มีรายงานจากสื่อเวียดนามนะครับว่าคณะกรรมการการบริหารของสมาคมฟุตบอลเวียดนามหรือ วี เอฟ เอฟ มีการประชุมออนไลน์กับสโมสรสมาชิกในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมและได้มีมติตกลงที่จะตัดจบการแข่งขันระดับอาชีพในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งลีกเวียดนามและดิวิชั่นหนึ่ง เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ให้ดียิ่งขึ้น และในขณะเดียวกันเพื่อที่จะได้มีส่วนช่วยป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อีกด้วย โดยก่อนหน้านี้นะครับทางฟุตบอลวีลีกลีกเวียดนามก็ได้แข่งขันเลกแรกไปแล้วจำนวน สิบสอง นัดนะครับเหลือเพียงอีกนัดเดียวก็จะจบเลกแรก แต่การแข่งขันได้ถูกเลื่อนออกไปเนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้าและมีการกำหนดกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า ซึ่งสถานการณ์ล่าสุดนั้นนะครับทีมที่เป็นจ่าฝูงอยู่ได้แก่ฮองอัญญาลายของพีซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองด้วยผลงาน สิบสอง นัดมี ยี่สิบเก้า คะแนนนำเวียดเทลอันดับที่สองอยู่ สาม คะแนน ตอนนี้รายงานยังระบุว่าในการประชุมยังไม่มีรายงานบทสรุปกรณีทีมคว้าแชมป์ทีมจะได้สิทธิ์เล่นโควต้าเอเชียและทีมต้องตกชั้นนะครับซึ่งจะมีการประชุมเพื่อสรุปกันอีกครั้งในสัปดาห์หน้านะครับ ตองกวินเล็งขอสัญชาติเบลเยียม กวินธรรมสัจจนันท์นะครับในด่านทีมชาติไทยผู้รักษาประตูของ โอ เอส ลูเวนเตรียมยื่นขอสัญชาติเบลเยียมหากค้าแข้งบนลีกเบลเยียมครบ ห้า ปี ในด่านทีมชาติไทยในวัย สามสิบเอ็ด ปีนะครับย้ายจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดร่วมกับ โอ เอส ลูเวนในลีกเบลเยียมด้วยสัญญาระยะยาว ห้า ปีเต็มนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบแปด ซึ่งตองกวินก็ได้รับโอกาสลงสนามในศึกจูบิแลโปรลีกในลีกสูงสุดของเบลเยียมช่วงท้ายฤดูกาลที่ผ่านมาพร้อมกับจารึกชื่อเป็นนักเตะไทยคนแรกในประวัติศาสตร์บนลีกสูงสุดของเบลเยียม โดยตองกวินนะครับเปิดใจผ่านสื่อยักษ์ใหญ่ของเอเชียอย่าง Go Thailand ว่าตนมีความคิดที่จะยื่นขอสัญชาติเบลเยียมหลังทราบว่าหากทำงานหรือค้าแข้งที่เบลเยียมครบ ห้า ปีเต็มมีสิทธิ์ที่จะสามารถยื่นขอสัญชาติได้นะครับ แต่ติดตรงที่ว่ามีอยู่หนึ่งฤดูกาลเมื่อปีที่แล้วซึ่งได้ย้ายไปร่วมทีมคอนโซเลซัปโปโรที่ญี่ปุ่นต้องดูรายละเอียดอีกครั้งนะครับว่าในช่วงเวลานั้นจะนับด้วยหรือไม่ ท่านี้นะครับสถานการณ์ปัจจุบันกวินธรรมสัจจนันท์อยู่ระหว่างการเค้นฟอร์มอย่างหนักยังไม่มีชื่อให้กับทีม โอ เอส ลูเวนทีมชุดใหญ่ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับโดยโปรแกรมนัดต่อไปนะครับกวินเตรียมลุ้นมีชื่อในเกมค่ำคืนนี้ โอ เอส ลูเวนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูแพนในศึกจูบิลาโปรลีกเบลเยียมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับและล่าสุดนะครับก็ไม่มีชื่อเหมือนเดิมนะฮะตอนนี้ก็พบกับปัญหาในเรื่องของการลงสนามนะครับ ช้างศึกยู ยี่สิบสาม ปีเล็งเรียกลูกครึ่งลุ้นเข้าแคมป์เก็บตัวคัดทีมเอเชีย แข้งลูกครึ่งเสริมทัพ โค้ชละนะครับอิสระศรีทโรกุนซือใหญ่ชุดช้างศึกในชุดยู ยี่สิบสาม ปี เล็งเรียกลูกครึ่งนะฮะ สิบห้าถึงสิบหก รายเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมเตรียมลุยทีมศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลีย ความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกนะฮะทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ปีเตรียมทีมลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลียระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้โดยทีมชาติไทยนะครับถูกจัดอยู่ให้เป็นทีมวางอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม รวมด้วยเจ้าภาพมองโกเลียมาเลเซียและสปป.ลาวโดยจะหาทีมแชมป์กลุ่ม สิบเอ็ด กลุ่มนะครับพร้อมด้วยรองแชมป์กลุ่มที่ดีที่สุด สี่ จาก สิบเอ็ด กลุ่มผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายไปแข่งขันที่ประเทศอุซเบกิสถานระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยล่าสุดนะครับโค้ชระอิสระศรีทโรกุนซือใหญ่ทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ปีเปิดเผยว่ามีปัญหาอย่างแรกก็คือการเรียกผู้เล่นที่อยู่ในเกรด เอ เข้ามาเล่นให้กับทีมชาติไทยอาจจะติดเรื่องที่สโมสรไม่ปล่อยตัวเพราะโปรแกรมไปทับซ้อนกันกับการแข่งขันของลีกทั้งไทยลีกหนึ่งรวมถึงไทยลีกสองแต่ก็ได้เตรียมหาตัวนักเตะลูกครึ่งที่เสนอตัวเข้ามามากกว่า ยี่สิบ คนแล้ว นักเตะลูกครึ่งหลายคนที่มีโอกาสเข้ามาเก็บตัวในแคมป์แรกนี้นะครับยังพอมีเวลาแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องการกักตัวเรากำลังดูว่าจะยืดหยุ่นกันได้อย่างไรจะเป็นไปได้ไหมถ้าเข้ามาแล้วจะมาเก็บตัวสักราวหนึ่งอาทิตย์ให้เราได้เห็นบ้างหรือถ้าเขาโชว์ฟอร์มได้ดีกับการเล่นในลีกใหญ่ที่มีการถ่ายทอดสดเราสามารถดูเขาได้เลยแต่ว่าถ้าทุกอย่างจะต้องมีการประชุมและการตัดสินใจร่วมกันของทุกฝ่ายด้วย เริ่มแรกลูกครึ่งมีอยู่ถึง สิบสอง คนแต่รวมแล้วตอนนี้น่าจะมีเกิน สิบห้าถึงสิบหก คนด้วยซ้ำอาจจะเยอะกว่านั้นที่ผ่านมารวมกันตรงนี้ได้มาจากทีมงานของสมาคมฟุตบอลไทย โค้ชทีม สิบเก้า ปีด้วยทางฝ่ายเทคนิคด้วยรวมถึงที่มีทีมงานติดต่อกันเข้ามาเรื่อยๆบางทีก็มาส่งข้อมูลให้โดยตรงกับผมและได้ส่งเรื่องไปที่สมาคมฟุตบอล เพื่อดำเนินการติดต่อไปประสานงานและดูความเรียบร้อยต่างๆเช็คเอกสาร ดูถึงความเป็นไปได้ว่าคนไหนสนใจอย่างไรเรามีการตรวจสอบ น้องๆฝ่ายประสานงานทำงานกันได้ดีมากๆเดี๋ยวรอ confirm ว่าจะได้ใครเข้ามาบ้างหรือไม่ได้บ้าง สำหรับทัพช้างศึกนะครับชุด ยู ยี่สิบสาม ปีจะเริ่มนักเตะเข้าแคมป์ฝึกซ้อมมื้อแรกในวันที่ สามสิบ สิงหาคมโดยโปรแกรมของทีมชาติไทยรอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลียประกอบไปด้วยวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมพบกับมองโกเลียเจ้าภาพนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมพบกับสปป.ลาวและวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมพบกับมาเลเซียส่วนเรื่องการทำการแข่งขันและสนามการแข่งขันจะมีการแจ้งให้ทราบภายหลังนะครับ ก็จะมีนักเตะลูกครึ่งที่จะมาติดทีมชาติค่อนข้างเยอะนะฮะก็ลุ้นกันว่าจะมีใครกันบ้าง
One, two, three, four.